โอ้ อ่อมกบหอมๆเลยพี่น้อง กบนี่เอามาแต่ไสพี่
ผู้จัดการอยู่หน้าเฮา
ผู้จัดการ บ่
เออ
โอ้
ตัวหนึ่ง
ได้กบตัวหนึ่งครับ อ่อมใส่เห็ด ใส่มะเขือ แซ่บๆเลยมื้อนี้
โอ้น่า โอ้ สุดยอด
โอ้ มันไม่ใช่สอนเราย่างเสือฮ้องไห้
มันจะได้จ้ำแจ่วอยู่เนาะ
เออ เฮาสิเฮ็ดแจ่วเพี้ยขมๆอยู่ เอา ฝีมือ โอ้
เอาหมดเลยบ่
หมดเลยอีเบ้เอ้ย กินหลายคน เราไปกินข้าวนำกันก่อนเว้ย
โอ้ย มันเป็นแซ่บๆเลย
ฮะ
ผู้ใดไปซื้อ
นายฮ้อยเพิ่นนั่นแหละ
อิ่ม
เออ
โอ้ ครับ
แล้วไปหา
สุดยอดเลย
บ่แม่นผักหอมมันแซ่บ
ฮะ พี่ก้าวจะพูดอีก
ครับ แผนกเฝ้าเตา
นางนาไฟ
โอ้ ครับ บรรยากาศยามแลงครับพี่น้องครับ เฮ็ดแนวกินแลง เอา แม่ย่ากับลูกไผ เออ มันน้อยโพดบ่ ครัวนี่ก็ได้เนาะ นี่ครับ เพียเพิ่น โอ้ เพียขมๆ เฮ็ดแจ่วขมๆเลยมื้อนี้ ใส่หยังแน่
ใส่ผักโบ้ หัวหอม
สูตรแม่ยายสอนได้นี่ สูตรนี้แจ่วสูตรแม่ยายสอน
สูตรแม่โซะ
ผักโบ้หัวหอม
โคเบสใส่บีสด
พู้นน่ะ สดๆเลย เออ พอ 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 เด็กน้อยสิกินนำบ่ได้ ผักย่างอ่างยาเจ้าดี
ได้แล้ว ผักบัวหัวหอมนี่
แม่นบ่
เออ ข้าวคั่วข้าวไม้ใส่หมดแล้ว โอ้ จะมาขมโน่แท้เนาะ
เดี๋ยวได
จ้ำจุ จ้ำจุ
เละซะเลย พอ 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 มันสิมาแต่บัดดุงโพด
ขมนะสิ
แน่นอน
ขมเฮ็ดอะ
เอาแซ่บๆ
ขมหวาน ขมหวาน
อืม
บ่แม่นมันพอเอาแล้วบ่หั่น
มา พอเฮิมๆ
เออ
มีเดียม
นี่ มันปุ๊บบัด
นี่ละ บรรยากาศยามแลงครับพี่น้องครับ มากินข้าวแลงนำกัน ย่างเสือร้องไห้ มีฮอดอ่อมกบนำมื้อนี้ ใส่มาส่งเนาะ โอ้ โอ้ เนื้องามๆ แม่นมัน โอ้ ได้การ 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 ไป ซอยเพิ่นบัดนี้เฮา อ้าว เสร็จแล้ว มา พี่น้องมาบัดนี้ ครับ ซอยเลย ย่างเสือร้องไห้เลย โอ้ มีหลายอย่างนะครับ อ่อมกบก็มีมื้อนี้ แกงหน่อไม้ก็มีครับพี่น้องครับ
มาเด้อ
กินข้าวนำกันครับพี่น้องครับมื้อนี้ ครับ พ่อยายกอมกับแม่ยายสอนครับมื้อนี้
ข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บอก
อืม
ดูครับ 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 บอล ดูครับ
ยอดใหญ่
เด้อ กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ
ถูกทุกคน
นะ แกงหน่อไม้ก็มี
โอ้ หลายอย่างพี่น้อง มา มากิน
อ่อมกบเด้อพุ่น
เอ้ย มากินนำน้าสาวนี่ โอ้ย เอาไปแล้วน้าสาว
อืม
ขับรถมาแต่
เจ้าบอก ไอ้สิบดให้ดอก
เอาอีพวกกินโซดพวก กินโซดพวก ครับยังไงพวก เออ ตอนยังไงอีพวกหนึ่ง เออ จ้ำแจ่ว ครับยังไงสุ
เรายังไม่ได้กินเลย
เด้อ นี่เด้อ นี่เด้อ
นะ
เด้อ ต้น
เออ พูดอ่ะ เขาขับมุ้ยเข้าไปพูด โอ้
ใช่เด้อ
พูดนะ พูดนะ โอ้ย พูด เมะดู พูดนะ แซ่บอยู่บ่เมะ
แซ่บ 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 อ่อมกบเด้อ อ่อมกบ อ่อมกบ
ว้าย
เพื่อกันคนเยอะบ่ล่ะ ข้าวหอมอ่ะ
โอ้ ฝนก็มาแล้วบัดนี้ ฟ้าวกิน ฟ้าวกินพี่น้องเอ้ย อีเบี้ยมันไปใส่หาลำไยอยู่
มันจะให้หลาน
โอ้ เนี่ยกินก็หลาย จักสิกินหยัง จักอ่อมกบ จักแกงหน่อไม้ตำกันบัดนี้ ย่างเสือร้องไห้ก็ได้ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กินอ่อมกบกัน
เด้อ นี่พี่น้องนี่
เอาเข้าไป
แซ่บ
ที่ไม่โดนเป็นไข้กินบ่ได้อันนี้
เออ ตีเนี่ย บ่เอ็มโมนะ ตีเลย เห็นไหม
โอ้โห มันเปื้อนโดนน้องไอเอ็ม
ครับนี่ จ้ำแจ่ว ครับ ใหญ่เลย ตัวนี้ใหญ่เลย เอ้ย
อ่อมกบ อ่อมกบ อ่อมกบ
นี่ แซ่บที่ผมพร้อมเลย ตัวนี้ใหญ่เลยพี่น้อง
เคี้ยวไม่เข้า
ครับ ครับ ครับ
เออ เสือร้องไห้แค่ตะลอนได้นะ แซ่บเด้อ ให้ได้บุญหลายๆ เด้อ ลูกซื้อมาปันกิน
ไขมันมันกันขึ้นเลย
เดี๋ยวโดนกินเทื่อนึง
ครับ มันก็รีกับข้าวได้บัดนี้
ของหวานแล้วบัดนี้ ของหวานตบท้ายแล้วพญากร เออ โอ้ ได้การเลย มาสลีกับข้าวบัดนี้
สลีกับข้าวเด้อ
กินปาน กินปานผู้เฒ่าแท้เนาะ
ไปก่อน ไปก่อนกินมักสลีกับข้าวเด้อ
<laughs> มาเด้อพี่น้องทางไกลทางไกล ไผยังบ่ได้กินข้าวแลงมากินนำกันเด้อครับเด้อ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้นะครับ ไผเข้ามาแล้วก็กดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับส้มแบ้ซาแนลนะครับ มื้อนี้ก็มีส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ